การแก้อย่าช้าสิช่วยทีเมื่อเธอไม่แล อยู่ไปฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผลเจ็บที่หัวใจ ขอไม่ตายไอ้คนชั่วไอ้คนเลวพรุ่งนี้จะขึ้นสอนอตำรวจพ่อผู้เยาว์หนู
นึกไม่ถึงเลย โคตรจ้าบเลย ผมทองซะด้วย ยังไม่เคยเจอเลยผมทองเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก เจอทุกอย่างแล้วลุงอ่ะ เอาไม่ได้
จำ
อะไรเนี่ย
อ้าวจำทุกอย่างเลย ท่ามกลางแสงจันทร์ดูนั่นแหงนมองแสงจันทร์สุดๆ สมใจเธอแล้วใช่ไหม
นี่นะนะนิสัยองค์เทพบัญชาเนี่ย เริ่มจะเข้ากับเขาเลยเดี๋ยวเดียว
ว่ายังไง ยิ้มสิ เธอควรจะยิ้มมากกว่าควรจะดีใจ
ให้ชื่นใจฉันให้ใจร้ายที่สุดฉันเกลียดพี่
ฮัลโหล สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชายเขาปรารถนากันมาเยอะพี่จะไปแล้วนะ เธอหยุดร้องไห้เถอะ ดีใจ ที่เธอได้สมอย่างใจที่เธอต้องการไว้แต่ทีแรกแล้ว แต่ไม่แน่นะกันที่มา ด้วยความที่ พี่ติดใจแล้วก็ พี่อาจจะย้อนกลับมาหาเจ้า
พอได้แล้ว
มาแถมให้เธออีกสักครั้งหนึ่งก็ได้
พอได้แล้วพอได้แล้วไอ้แก
ไปนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวโดนเบิ้ลนะนะเดี๋ยวโดนเบิ้ลนะ ด่าพ่อเลยนะด่าพ่อเลยเนี่ยฮะนี่พ่อนะ
แหมดูสิ
เดี๋ยวโดนเบิ้ลนะ
ออกไป
เอ๊ะมีความผิดหวังอะไรกับรุ่นสูงสูงวัยหรือเปล่าเนี่ยมันมีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่มีอะไรไป
พี่ไปแล้วนะ มีอะไรสั่งไปได้นะเพราะถึงกันตลอดถึงกันตลอด
ไม่รู้เรื่องพูดอะไรเนี่ย ไป เอาพูดอีกแล้ว
พี่เล่น
คุณอาไม่มีอะไรแล้ว